นี่คือพระปรางองค์ใหญ่ ที่วัดราชบูรณะที่ได้เก็บสมบัติไว้ ที่โจรมาขโมย นะครับ ตอนนี้ผมก็จะให้ทุกผู้ชมดูวิดีโอที่ผมอัดมานะครับไปรับชมกันเลย
พระปางองค์ใหญ่ เราต้องอ้อมเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เราขึ้นตรงไม่ได้ เพราะว่าไม่มีทางขึ้นแล้ว เราต้องไปทางขึ้น ด้านข้าง ตามผู้เชี่ยวชาญไปนะครับ ซึ่งนั่นคือก็โพะของผมเอง ไป ขึ้นไปไหมโพะ ต้องอ้อมไปด้านข้างอีก ขึ้นไป ขึ้นไป ทางชันมาก นี่ด้านข้าง พระปรางองค์ใหญ่ นี่คือห้อง ด้านใต้ ของพระปรางนะครับ ด้านใน ที่เคยมีข่าวว่า อันคนร้าย เจาะรูไปหาสมบัติ นะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วอยู่ที่พิพิธภัณฑ์
เดี๋ยวเข้ามาใน
ตัวนี้จะมีค้างคาวด้วยนะครับ แล้วค่อยไปรับชม
ขึ้นมากับไอเดฟนะครับสองคน ใส่โพะ
ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
โพะสองคน <laughs> ไปครับไปส่ง ไอเดฟเข้าไป
ครับด้านใน
วัดราชบูรณะ
มีค้างคาว
ที่เขา มาขุดเจาะเอาสมบัติเข้ามาข้างในนะครับ
นี่ตรงด้านใต้จะเป็นรูที่เขาเจาะสมบัติ
ด้านใต้ก็เป็นรูเขาเจาะเอาสมบัติครับ
เจาะสมบัติก็จะมีพวกนี้แหละครับ เป็นทองสำริดทองของมีค่า บรรจุไว้ ในใต้ฐานของวัดราชบูรณะพระปรางนะครับ
เดี๋ยวมานี่ โอเคครับ สมบัติใต้ฐาน พระเจดีย์นะครับ
จะมีวัดเต็มไปหมดเลย โอเคนะครับ ก็แวะมาถึงที่นี่เลย ด้านข้างกับ ตรงนู้นที่เราไปมาเมื่อกี้ แต่ตอนนี้นะ เราก็จะไปชมวิวข้างนอกนะครับ ด้านข้าง วิวด้านข้างสวยมาก ใครๆก็สามารถมาได้นะครับ ที่จังหวัดอยุธยานี่เอง เมืองกรุงเก่า มาเที่ยวจนถึง EP นี้ และถ้า EP ไหนได้บ้างก็จะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ ตอนนี้แบตจะหมดแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ติดตามกันด้วยนะครับ ตรงนี้
มีเบิดมีแต่เจดีย์น่ะนะอยู่ไสกับเจดีย์ทั้งหมด
แม่น
ก็ได้
วัดพระราม